สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนฝึกออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความมั่นคงของร่างกายและการเดิน การนี้จะช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การทรงตัว และลดความเสี่ยงต่อการหกล้มค่ะ ก่อนเริ่มอย่าลืมเตรียมพื้นที่ให้ปลอดภัย และถ้าเป็นไปได้มีเก้าอี้หรือราวจับไว้เพื่อพยุงด้วยนะคะ
แล้วคุณหมอคะความดันดีขึ้นไหมคะ
โอ้ความดันของคุณพลอยดีขึ้นมาจากเมื่อวานมากเลยค่ะลดลงเยอะเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คำเตือนความปลอดภัยนะคะ ควรมีคนดูแลหากทรงตัวยากค่ะ หากรู้สึกเวียนศีรษะนะคะ ให้หยุดพักทันทีค่ะ
กลุ่มที่ต้องระวังต้องปรึกษาแพทย์ก่อนปฏิบัติ 1. โรคหัวใจรุนแรง 2. ผู้ที่ความดันโลหิตสูงที่ยังควบคุมไม่ได้ 3. ผู้ที่มีอาการเวียนศีรษะมาก 4. ผู้ที่เพิ่งผ่าตัดใหม่ๆ และแผลยังไม่หาย
ท่าที่1นะคะท่ายืนพยุงโต๊ะหรือยกส้นเท้ายืนจับพนักเก้าอี้หรือโต๊ะให้มั่นๆแล้วยกส้นเท้าขึ้นลงช้าๆช่วยเสริมกล้ามเนื้อน่องและฝึกการทรงตัวค่ะ ท่าที่2นะคะท่าเดินอยู่กับที่ยกเข่าขึ้นทีละข้างเหมือนเดินแต่ทำอยู่กับที่ช่วยเสริมสมดุลและควบคุมแกนกลางลำตัวค่ะ ที่3นะคะท่ายืนขาเดียวจับเก้าอี้แล้วยืนขาเดียวเป็นเวลา 5-10 วินาทีทำสลับข้างค่ะท่านี้นะคะจะช่วยฝึกสมดุลค่ะ ท่าที่4นะคะท่าเดินในเส้นตรงโดยวางเท้าข้างหนึ่งชิดอีกข้างเหมือนเดินบนเส้นตรงฝึกการประสานของระบบประสาทและการก้าวค่ะ ท่าที่5ท่าแกว่งแขนขณะเดินช้าๆกระตุ้นการเคลื่อนไหวทางร่างกายลดอาการแข็งทื่อเหมาะกับผู้ป่วยที่มีท่าทางแบบพาร์กินสันค่ะ ท่าที่6ท่าเดินถอยหลังเดินถอยหลัง 5-10 ก้าวอย่างช้าๆช่วยพัฒนาการควบคุมร่างกายและสมาธิค่ะ ท่าที่7ท่าเดินด้านข้างก้าวด้านซ้าย10ก้าวและด้านขวา10ก้าวฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกและการทรงตัวค่ะ
แล้วคุณพยาบาลคะแล้วถ้าที่บ้านไม่มี
Walker เหรอคะ
สามารถใช้เก้าอี้ที่มีพนักพิงอะค่ะที่แข็งแรงแล้วก็มีราวสามารถติดราวติดผนังอะค่ะให้คนไข้จับได้ แล้วก็สามารถเปิด walker ที่สำนักงานของพยาบาลได้ค่ะที่เป็นอุปกรณ์โดยเฉพาะค่ะ
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เหมาะกับผู้ป่วยผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคทางระบบประสาท เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคพาร์กินสัน และโรคทางระบบประสาทเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อ เช่น ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าหรือข้อสะโพก และผู้ป่วยที่มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง